บัดนี้วันที่7เดือนธันวาคมพุทธศักราช2,567เป็นวันที่16ที่ข้าพเจ้านายสุวชัยนาพวงขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรพระปิตาและมุลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสติจดจ่อในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งชุมนุมเทวดาสัมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคันชันตุเทวตาสัทธธรรมมังมุนิราชัดชักส,สุนันตุสัขขกขโมกขาทางังสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละเต จันตะลิเขวิมาเนทีเปรลตจะคาเมตะลุวะนาขะหเนเขหะวัตถุมหิเเตตภูม,มาจัดยันตุเทวาชาละถละวิสเมียขขักขะคัมทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาละจัดนังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสะวาณากาโลอยยมพะันตาธรรมะสะวาณากาโลอยยมพัันตา ธมรมสวากาโลอัยมพัทธันตาสอบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 3. บทสวดไตรสอนโคมพุทธังสลาณังคัจฉามิธัมมังสลาณังคัจฉามิสังฆังสลาณังคัจฉามิ ตุติยมปีพุทธังสารานังคชามีตุติยมปีธรรมังสารานังคชามีตุติยมปีสังคังสารานังคชามีตาติยมปีพุทธทังสารลานังคชามีตาติยมปีธรรมังพุทธสัลลานังคชามีตาติยมปีสังคังสาลลานังคชามีสีบทสวดสัจจ์กิริยาคาถานะทิเมสนางอัญัง พุทโธเมสารนังวัลังเอเตนะฉัตจะวัชชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารังอัญญธรรมโมเมสารนังวัลังเอเตนะฉัตจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสารังอัญญสังโฆเมสารนังวัลังเอเตนะฉัตจะวัชชนะโสติเมโหตุสัพพธา